กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคนเด้อ สุหม่องและสุบ่อน บ่ว่าใกล้หรือไกลเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเด้ ทุญาแหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องพาโชคพี่น้องจ๋า สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอเมริกา ต่างประเทศทุกหม่องทุกมุมเนาะ พาโชคน้อยลงมาเลี้ยงงัวพี่น้อง ขี่คอแม่ใหญ่ ลบลบลบ มาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ตามท่ง ตามท่งนา เลี้ยงงัวนำโชคน้อยเด้อ มาเลี้ยงงัวนำโชคน้อยเด้อ น้อย โชคน้อยมาเลี้ยงงัว ต่อนะแม่ มาเลี้ยงงัว ฮะ ฮะ ไสพ่อ เอิ้นไหม ไสพ่ออยู่ไส ฮะ อยู่มัน พ่อเด้ อยากไปนำพ่อบ่ ไปนำพ่อบ่ ไปพ่อ โอ้ ขี่คอ ฮ้องเฮ็ดหยังนะ ไปย่างไป ไปย่างไป ย่างไป เมือ เมือ ผู้ปิดตาไว้ข้างหนึ่งผู้ <laughs> มาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย กับโชคน้อย ลงมานา พ่อต้าน่ะเป็นผู้อันแก่ไม้ลงมา แก่เสาลงมา สิมาเฮ็ดคอกงัว ตากับโชคน้อยเป็นผู้ปล่อยงัวกินหญ้า เบิ่งเห็ดปวกก่อนนี่ มีบ่ ที่ไหน บ่เห็น บ่เห็นซ้ำ ยังบ่ออก
ออก ออก
ยังบ่ออก
ไม่
เออ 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 ไปยัง ยัง ยัง โชคน้อยอยากเมือแล้ว โชคน้อยอยากเมือแล้ว อยากเมือกินน้ำแล้ว อยากกินข้าว โอ้ ทันได้เพลอยากกินข้าวแหละ โชคน้อยเอ้ย โชคน้อยอยากกินข้าวแล้วป้าลุง ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นกินเทิงไป ขึ้นกินเทิงไป ขึ้น ขึ้น เฮ้ย นั่น โชคน้อยอยากน้ำแล้ว ไปแม็ก ย่าง ย่าง โชคอยากเมือ โอ้ย โชคอยากเมือ <laughs> อยากเมือบ่ลูก ฮะ โชคน้อยอยากเมือบ่ลูก อยากเมือบ่ ฮะ แม่หาวอีก <laughs> โชคน้อยอยากข้าวหรืออยากน้ำลูก แกะนม ฮะ มา อยากข้าวหรืออยากน้ำ ฮะ เออ อยากน้ำ ว่าแม่พาไปกิน ผู้อยู่รถเฮาผู้ พาแม่พาไปกินเนาะ ลงมาเลี้ยงงัวนำแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โชคน้อยก็ดี อายุน้องอาทิตย์ก็บ่อยู่ น้องเน็ตไปเซ็ง น้องเน็ตไปเซ็งมื้อแรก น้องเม็ดก็ไปโฮงเฮียน เม็ดเซ็ง เย็ง เม็ดไปเฮียน เม็ดไปเฮียน ไปโฮงเฮียน เห็นอะไรอยากน้ำบ่ลูกหล่ะ ปะ ปะ แม่พาไปกินปะ พาโชคน้อยไปกินน้ำกับพี่น้อง พี่น้อง ลัดงัวเข้ามาแล้วพี่น้อง โชคน้อยอยากกินน้ำ เข้ามาเบิ่งพ่อต้าตัดเสาสิมุงคันไดพี่น้องเอ้ย คันไดอันเฮือนอยู่นาหั้นแหละ ได้เถียงนา ก็ว่าแม่นเนาะ เฮือนอยู่หนองสระนะพี่น้อง บักแล้วก็บ่ลงบาด กิ่งสองคนก็บ่ลง สะขึ้นไปตัดพุ้น ปงปง เฒ่าง่าไม้ ตาขึ้นไปจัดการ มันสิเป็นหนองสระเฮาพี่น้องเด้ หนองสระโตเฮาเบิกหว่างหั้น แปลงคันหว่างหั้น หนองสระโตคันขาดนั่นแหละ น้ำหลายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำบักหลายเลย แต่ว่ายังบ่มีปลามาลง เฮากะ งบปีนี้เฮากะบ่มีพี่น้องเอ้ย พากันไปหาหมอทิดเดียวนะ สองสามคนไป เที่ยวแต่พากันไปหาหมอ บ่จักแม่ บ่จักหลาน น้องเม็ด น้องคิดอีก จนสิบ่มีติดกระเป๋าแล้วเฮาก็ได้ ปลานี่กะว่าคือสิบ่ได้ปล่อยพี่น้องเอ้ยปีนี้ เนื่องจากว่างบเฮาบ่มี เฮากะส่ำได้ส่ำมีหั้นแหละพี่น้อง ปีใดเฮามีงบเฮาก็ได้ปล่อย ปีใดเฮาบ่มีก็หยุด ให้โชคน้อยนั่งถ่าอยู่รถ มาอันงัดไม้นำพ่อต้าพี่น้อง เป็นไม้แดงน้อย เสาไม้แดงน้อย กลม ไม้กลม ไปเฮ็ดเสามุงอันคันไดเนาะ ย่านคันไดเฮาดอก เฮากะหาเสาไว้ก่อนพู้นแหละ บัดได้งบพู้นแหละจั่งสิได้มุงพี่น้องเอ้ย เฮากะเกียมหาเกียมเสาไว้ก่อน ไม้แดงในนาเฮานี่แหละ กะยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ไม้แดงก็ดี เฮากะเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังไปแหน่แล้ว มันสิพากันปั๊มลง โชคน้อยนั่งถ่าอยู่รถไถพุ้น นี่ก็ป่าอันสวนมันเฮาแหละพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นอีกแล้ว ปีนี้เฮาบ่ได้ปลูก ได้ปลูกปีนี้ หญ้าเหม็นขึ้นหลาย ปล่อยให้งัวเขามากินนำ อยากได้นายหญ้ามาหว่านก็บ่ได้ ปีตะกี้ว่าสิหานายหญ้ามาหว่านปีนี้ แต่ว่างบเฮาบ่มีก็เลยหยุด ปีนี้ฟังเบิ่งปีหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตามงบน้อยงบหลาย ปีนี้งบเฮาบ่หลาย บัดแถมบัดมีแต่ผู้บ่สบาย หว่างทิดที่แล้วนี่พากันไปหาหมอก็เลยเบิดงบประมาณซื้อนายหญ้า คือสิบ่ได้หว่านปีนี้ รอปีหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮากะสิพยายามหาตัดเอาหญ้าตามคันนาหั้นแหละ บัดดำนาแล้ว มาให้งัวเฮาก็ดี โอ้ โชคน้อย ฮะ เมือแล้วพี่น้อง โห เอาไม้ขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย ไม้แดง เมือเฮ็ดเสา เงิบคันมุงคันไดเฮือนหลังใหม่ มาเอากับพ่อต้า ปั๊มจนสิเป็นลมพี่น้อง เมื่อย เป็นอันอื่น ปั๊มสองคน โชคแสบนั่งถ่า คันปั๊มกันว่าซั่น สำหรับคลิปนี้แม่ต้าลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เตาเจ๊หกสมากระดักกระเดาะแท้พี่น้อง บ่แม่นรู้บ่ ควันอยู่กุ้มๆ ปานเผาไฮ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ เด้อพี่น้อง สบายดี